สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบัติดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิง รถขุดนะครับ ของค่ายแคทเทอร์วิล่านะครับ เป็นรุ่น 320 GC นะครับ แคทเทอร์วิล่า ของค่ายแคทนะครับนี่โอ้คันบักใหญ่เลยพี่น้อง กำลังมั่งกอไผ่ครับ เล่นกับกอไผ่เลยพี่น้องโอ้ มันคัก เป็นโครงการเฮ็ดถนนลาดยางพี่น้องจาก บ้านบะโคมาหนองแคนเนาะครับ320 GC นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่อง 4.4 นะครับ เครื่องยนต์เทีย3นะครับ145แรงม้าครับนี่ เห็นว่าตัวใหญ่ๆยังสิ แห้งบ่หลายปานใดครับ น้ำหนักอยู่20 ตันครึ่งครับ สี่สูบนะครับสี่สูบเทอร์โบ เพราะมันเร็วนะครับสำหรับเครื่องยนต์เพิ่น เป็นเครื่องแคทครับ CC.C นะครับ พุ่งจีเพิ่นนี่1 คิวครับ หรือว่า 0.1 ลูกบาศก์เมตร ไปแท็ก80นะครับ รูเลอร์7 โตแคเรีย2 โตครับ วันนี้กำลังมาเคลียร์ลิงนะครับ ข้างทางนะครับเคลียร์ไม้เคลียร์หยังออกสักวันพี่น้อง ผู้รับเหมาก็เป็นอภิสดาคอนนะครับ ราคานี่4 ล้านกว่าได้พี่น้องนี่4,500,000เงินสดพี่น้อง ผลิตอยู่ประเทศเมืองจีนได้พี่น้อง โรงงานที่ผลิตนะครับ แต่ว่าแบรนด์นี่เป็นของอเมริกาครับ เป็นกระบอกดำนะครับรุ่นนี้ เป็น GC ครับ แคททวิรา320 GC เอาตามไปพี่น้อง พี่น้องก็พากันเคลียร์ต้นไม้ต้นไหลเนาะครับเนาะ เอาไม่ยังก็ถามไม่ยังก็ถาม เดี๋ยวปะ มายัง
หน้าอยู่นี่พี่
น่าอยู่นี่บ่
นี่เนี่ย
โอ้ย ว่ามันน่าอยู่ทางพุ่นบ่แม่นตัวไหนอยู่นี่
ถือกล้องอยู่ให้เจ้า
ถ่ายยูทูบ เอามาชมกันต่อพี่น้อง <laughs> อยู่กับแมวใหญ่ครับมื้อนี้
ให้มันโล่งมัน
ครับ แมวใหญ่นะครับแคทเทอร์วิล่า 320 GC นะครับ145แรงม้าครับ สำหรับ GC นะครับตัวนี้ ปุ่งจีเพิ่นกับ1 คิวนะครับ 0.1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็นเครื่อง 4.4 นะครับ เป็นเครื่องเทีย3พี่น้อง เป็นเครื่องแคทเทีย3เป็นคอมมาเร็วพี่นะครับ วันนี้ก็เป็นงานโครงการเฮ็ดถนนลาดยางนะครับ บ้านบาโคหนองแค้นนะครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็มาเคลียร์ลิง น้ำขอบน้ำถนนเนาะครับ ต้นไม้ต้นไหล ที่มันเคียงมันขวางให้ขวางทางเฮา เพิ่นก็ เอาออกเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิพยายามที่สุดเนาะครับ โซเฟอร์แมคโครเพิ่น ก็สิบ่เฮ็ดให้มันลงไปใส่เข่าใส่น้ำพี่น้องเนาะครับ เอา พอสมควรเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง เขาน้ำซ้ำปลาเฮากำลังงามเนาะครับเนาะ น้ำหนัก20 ตันเนี่ยพี่น้อง20 ตันครึ่งนะครับ สำหรับเจ้าแคท320 GC นะครับ วันนี้ก็สมบัติดั้มซิ่งเป็นผู้เว่าผู้จาสู้พี่สู้น้องได้ฟังได้รับชมกันครับวันนี้ พี่น้อง เอาหม่องใด เป็นตะเคียงเพิ่นก็ ควักออกเนาะครับ พี่น้องผู้เพิ่นมาตัดไม้ตัดไหลเพิ่นก็ตัดบ่ทันคือกันล่ะครับพี่น้อง นี่ละ โครงการของเขาเจ้ามามันก็คือว่าล่ะพี่น้องเห็นอกเห็นใจกันทุกคนเนาะครับเนาะ บูมอาร์มนี่ยืดนี่ ได้ ล่วงได้ลึกถึง6 เมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถังน้ำมันนี่เป็นพลาสติกครับ สำหรับเจ้าแคททวิลารุ่นนี้เนาะครับเพิ่นใส่ถังน้ำมันนี่ปกติสิใส่เป็นถังเหล็กเนาะพี่น้อง แต่ว่ารุ่นนี้ใส่เป็นถังพลาสติก นะครับ XPE พลาสติกนี่ เป็น พลาสติกเนื้อแข็ง เหนียวพิเศษนะครับ เป็นอย่างเพิ่นจังใส่ พลาสติกเนาะครับรุ่นนี้ หนึ่งก็คือว่าบ่ให้มันเกิดไอน้ำในถังน้ำมันเฮาเนาะพี่น้อง เป็นข้อดีในจุดหนึ่งแล้วก็ มีความทนทานบ่เป็นสนิมคือเหล็กนะครับ เฮ็ดให้ปลอดภัยกับหัวฉีด รถของเฮาเนาะครับ การเผาไหม้ก็สิได้สะอาดพี่น้อง เพิ่นเลยใส่เป็นถังพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งเนื้อแข็ง XPE เดี๋ยวเฮาก็บ่ฮู้จักเท่าใดหรอกเนาะพี่น้อง มันเป็นจังไดเนาะพลาสติก XPE นี่ พี่น้องเพิ่นก็พากัน ตัดไม้ตัดหยังออกเนาะครับผู้ตัดออกท่านก็ตัด ท่านผู้บ่ท่านก็บ่ท่านล่ะพี่น้องหม่องใดมัน เป็นตานี่เพิ่นก็เว้นให้อยู่ครับ หม่องใดบ่เป็นตาเอา ลงเพิ่นก็บ่ท่านเอาลงเนาะครับ เว้นให้อยู่ เพราะว่าไม่ รถขวกลงไปหรือว่ารถล้มแล้วมันก็เกิดความเสียหายหรือว่าหัก เสียหายของพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะครับ เร็ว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 ยืนเบิ้งรถอยู่หันละ <laughs> เอ้ย ตัดออกพอท่านเลยดิ ผู้ท่านกัน ผู้ท่านกับท่าน ฮอดหนองโพเขาลาดยางเด้ เป็นนี่ละฮอดหนองโพละลาดยางฮอดหนองโพหนองโพ กะสิสุด ลาดยางส้นกันนี่ละเนาะ ช่วงนี้ พี่น้องกับพากันมาตัดไม้ตัดหยังเต็มอยู่พี่น้องเลย บริษัทที่เพิ่นรับเหมากับอภิสดาคอนนี่ล่ะพี่น้อง แคทเทอร์วิล่า 320 GC ในหัวหน้า สวัสดีครับ เป็นไง เป็นยังไง
เดี๋ยวได้ถามแล้วก็เจ้า
ฮะ
ไม่วะ
ว่า ได้ตั้งแต่ควักถึงซ้ำนี่แหละที รถเกียร์สิเกียร์มาที่ปะ
จังหวัดว่าบ่ดี
มื่อนี้
เพราะว่าคนเที่ยวนี่เพราะว่าเขาเลยเที่ยวนี่แหละ
บัดนี้สิไปเฮ็ดไสบัดนี้แล้วนี่ จอด <laughs>
อยากไปก่อน
โอเคครับ คุยกับโชเฟอร์แล้วนะครับเพิ่นก็ ที่ จอดซ้ำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าฮอดเฉียดสุดกันแล้วครับซ้ำนี่ทั้งนี้มันก็เป็นลาดยางมา จากบ้านหนองแคนมาแล้วก็สิเฮ็ดมาจดกันอยู่ ช่วงลาดยางนี่เนาะครับ เป็น 320 GC ครับ 145 แรงม้าเนาะครับ เครื่องยนต์เป็น common rail พี่น้อง เครื่องยนต์เป็น common rail 4.4 นะครับ ปุ้งกีนี่โอ้ใหญ่ครับ ปุ้งกีบักเอฟ ใหญ่ขนาดนี้มีแต่บักเอฟแล้วเนาะพี่น้อง หนึ่งคิวนะครับ สุดยอดเลยครับ แคทเทอร์วิล่า เป็นค่ายแคทนะครับ นี่ เป็นงานเคลียริ่งก็ก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ได้ตักใส่รถดำมึงเนาะครับ สามปุ้งกีนี่ เพื่อติดล้นรถดำรถหกล้อบ้านเฮานี่นะครับ คันใหญ่นะครับ แต่ว่าเครื่องบ่ใหญ่ครับ เครื่อง 145 แรงม้าเนาะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 20 ตันครึ่งเนาะครับ สำหรับเพิ่นนี่ เป็นรุ่น GC พี่น้อง 320 GT GC นะครับ แต่ว่าช่วงล่างเพิ่นนี่เป็นใส่รุ่นเดียวกับของ D2 นะครับ เป็นไฟนอลไลท์นะครับ ใบแท็ก 80 นะครับ แค่เลียเพิ่นใส่สองโต รูเลอร์รองรับการกระดกนี่เจ็ดโตพี่น้อง สำหรับรุ่นนี้เนาะครับ คันแม่นผู้สาวก็ โอ้ มาคือเชฟใหญ่แท้ เชฟงามแท้ว่าเพิ่นนี่เนาะ คันแม่นผู้สาวเนาะครับ ก้นใหญ่ครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้าห้าโตครับ สำหรับเจ้าแคทตัวนี้ ยามเฮาที่เลิกจากงานจากหยังแล้ว เฮาเปิดพัดลมอวย เป่าพัด เป่าฝุ่นออกได้เนาะครับ ใส่พัดลมนี่เป่าออกเลยพี่น้อง คือกลับด้านนะครับ จากนอกเข้าใน จากในออกนอกละพี่น้อง ในลักษณะนี่ ใส่พัดลมเป่าออกเลยเนาะ ขี้ฝุ่นนำหม้อน้ำหม้อกรองนะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้าครับ ที่เพิ่นเฮ็ดมาจังซี่เนาะครับสำหรับรุ่นGC นะครับ320 GC กับพ่อเข้าๆครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันเพียงสมีสักก่อนพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็แค่เป็นงานเคลียร์ลิงนะครับ เป็นเดี๋ยวโอกาสหน้าจังสิได้มาถ่ายทำการทำงานแบบ เต็มที่ของเจ้าแคทเทอวิล่า 320 GC นะครับ ให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าล่ะพี่น้อง ถืออกถือใจก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจสมบัติดั้มซิ่งน้ำในเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับ